สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาล้างเห็ดนึ่ง โอ้ย เบิ่งเห็ดข่อย ดอกเฒ่าๆ ข่อยก็เอา ดอกเฒ่าๆ เอามานึ่ง นึ่งแล้วก็คั่วบักพริกดิบ ใส่กระเทียม ใส่หัวหอมแดง ตำจุแจ่ว ดูพุ้น ดู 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 โอ้ย หากินง่ายอยู่เยอรมันน่ะ บ่คืออยู่บ้านนอกเฮา อยู่เมืองไทย อยู่บ้านเม็ก ซั่วสิได้ ข้อยบ่ได้นำเขาดอกเห็ดน่ะ <laughs> ตาเซ่อ บ่ทันเขา คาซ่า <laughs> มาเบิ่งอยู่นี่ เบิ่งดู เบิ่งดู มีแต่ละอ่อน สิล้างแกง นี่เพื่ออีกอะ เลือก นี่ที่เลือกไว้ถ้าอัน ลวก ฟิตแช่แข็ง สองจิตสองใจ สิซื้อตู้แช่แข็ง ลงทุน <laughs> เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ ความสุขของกะทิ โอ้ย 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 หลุด หลุด